ยังไม่ได้อุ่นช่อง
โอ้ยมีตัวงาม
ถามอะไรไม่ตอบเลย ลมเสีย
นี่ผมจะโปกไว้ยังสิ ความหอมของใบตองนะครับมันสิละอุนะครับผม นี่ครับ กำลังงามเลยสุกแล้วเดี๋ยวจะตำน้ำจิ้มกินซีฟู้ดแซ่บๆนะครับพี่น้องครับ ครับ เลย มหาศาลแน่นอน หอมครับ ผัดปลาไหล ปลาช่อนทาเกลือ ขอตรงๆเลยแบบอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
อร่อย
เอาดีๆ
อร่อยอร่อย
โอ้ยมหาศาลครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังเห็นบ่ครับ
จะเอาอะไร
พุงปลาพุงปลา สุดยอด ครับพี่น้องครับสวัสดีครับแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มาสาปลานะครับพี่น้อง หรือว่าภาษากลางเขาเรียกว่าวิดสระนะครับผม อยู่ที่นครสวรรค์นะครับผมพี่ครับ น้ำเขาก็บกเด้อ บรรยากาศนะครับผมทองไฮทองหน้านะครับผม ปลาหลด นี่บรรยากาศดีครับช่วงหน้าหนาวครับผมพี่น้องครับ วิดสระนะครับผมหรือว่าสาปลานะครับพี่น้อง แดดแดดนี่พวกมันฮ้อนดินี่ครับหนาวดินี่ดูนี่ ปลาไหลนี่ปลาไหลหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวพ่อทำไมปลาไหลมันหงายท้องแล้วอ่ะ อ๋อ มีปลาดุกปลาหมอ นะครับผม ปลาคอ นะครับ โอ้ยหลายปลาหลายปลา นี่ครับอยู่นี่กับปลาที่ครับนี่กับค้างไว้นี่ นี่โดรนเฮาบินอยู่นี่
ให้สูตรแกง สูตรแกงอร่อย
มา สันขอแบ่งนะ
ขอแล้วนะ
มีตัวงามครับพี่น้องครับ โอ้โห ตัวนี้ก็ใหญ่
เล็กตัวใหญ่ๆ ในถังไอ้รถจับไปหมดแล้ว
ตัวใหญ่ผมจับขึ้นก่อนหมดแล้วพี่
เหรอ
มา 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 ถังเมื่อกี้
อยู่ในถังไอ้ฟ้าๆ นั่นนะ
ต้องอีไม้สระนั้นนะ หูเท่าขาเลยอีสระ สระก่อน
ตัวใหญ่เอาใส่ถังไว้บ่านี่
ไว้
โอ้โห จะกินยังไงอะเนาะ เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ยี่ห้อ
แต่ว่าปลาไหลนี่มื้อนี้ผมว่ามีแน่นอนเลยเมนู บ่ต้มเป็ดก็ต้องอ่อม ต้องผัดเผ็ดแหละครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง มหาศาลอีหลีครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังครับพี่น้อง นะครับ
มาจ้ะ มาจ้ะ
เต็มถังเลยบาดนี้
น้ำไม่ไหล
ว่ามันแล้วแล้วก็กำลังสิพากันกลับบ้านครับพี่น้องครับ
มันปลามันอุดแน่นท่อ
มาแต่ในท่อครับพี่น้อง
พี่เก่ง เดี๋ยวพี่เก่ง
ตี ตี
ปิด ปิด บอกปิด ปิดน้ำ
ปิด ปิด ปิด
นี่
ปิด ปิด ปลามันอุดท่อ ใหญ่จัด
มันว่ายสวน
มันไปอยู่ในท่อครับพี่น้องครับ
ปิด ก็ปิดแล้วมันไม่อยู่แล้ว
เบิ่งไปยังนี่เต็มถุงเลยเบิ่ง
เฮ้ย นี่หมอ
โอ้ย ออกไปแล้ว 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 พุ่น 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 นี่
เฮ้ย ตัวเดียว
นู่น ข้างหลัง
เฮีย ไม่ม เกือบเป็นเท่าหนีก่อนเนาะ
ตัวใหญ่ๆ งั้นเลยอยู่ท่อนะ
นี่ครับพี่น้องครับ กำลังสิพากันกลับบ้านครับพี่น้อง
นู่นนู่นนู่น
พากันเอาน้ำเป่งลงมาครับ จากท่อครับพี่น้อง จังไหลมามุนอาญะเลยบาดนี้
เอาเปิด
นี่ เปิด มหาศาลคักบ่บาดนี้ เกือบมันหนีก่อนบ่เฮาบาดนี้ เป็นได
มันแน่นว่ะ น้ำไม่ไหล
มันไม่ไหล
ที่น้ำมันออกมาไม่ได้ก็ปลาเนี่ยมันอุดไว้ นี่ ปล่อยน้ำมากก็มีอีกด้วยนี่
อยู่ใต้นี้ก็เยอะเนี่ย
ปิด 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 ปิด
ไปพุ่นแล้ว ไปพุ่นแล้ว สุด ไปนู่นแล้ว โอ้ ดูดิ
ไอ้หมอก็อยู่ตรงนี้
เต็มเลยน่ะ โอ้โห ไปพุ่นแล้ว ปล่อยแล้ว
เอา
เอาขึ้นไปใส่ถังไว้ก่อนไหมพ่อ ผมว่า แดงๆ ขึ้นไปใส่ถังไว้ก่อนไป
เทแม่งไปเลยนะ ได้ใส่ถังเลยนะ
ไม่ต้องล้างไหม
ไม่ต้องละ
แหม มหาศาลครับว่าบาดนี้ปลาเบิ่งนี่เป็นหยัง เอาว่าบ่ไหวเลยบาดนี้ เบิ่งนี่ หลายคักหลาย มีตัวงามครับพี่น้องครับ นี่
ตลกตลกแล้วเหรอ
เฮ้ย พอที
ตัวละงามๆ เลย
อยากดูว่าเขามั่งอะดิ
นี่ครับ ฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งน้ำครับพี่น้อง ปล่อยน้ำขึ้นหนองครับพี่น้องครับ
ผมมาได้ตรงนี้เยอะเลยนะ
โอ้ระวังปลาสวนบอกระวังปลาสวนด้วยนะ
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องครับ
โดดที่ไหนแล้ว
บ้านกับบ้านติดสวนบ้านติดหน้าติดธงนี่ครับพี่น้อง
เอออย่าลง
สิมาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ มื้อนี้นะครับผมไปสาปลามาครับสิได้หลายปานไหนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้มาเทใส่นี่เลยครับ
ไปไหนน่ะ
เอาสองคนช่วยกัน
ยังไม่ได้อุดช่องนะ
โอ้ยมีตัวงาม ของแท้ของแท้
ไอ้ไหลแล้ว
เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน
เดี๋ยวงูยัง
นั่นไงงู
งู
กัดปลาไหลเนี่ย
ไอ้เหี้ยกัดปลาไหลอยู่
เอาปลาเอาไม้ไปที่แก
นี่ครับนี่งูแจ๋มาตัวนึงครับกัดปลาไหลเลย
ไอ้เหี้ยโดนจับมาได้อะ ไอ้ที่หมายวางงานเขา
เอางูออกนี่ไง
ไอ้แดงเอาออกแล้วไอ้เหี้ย
จะจับไงแล้ว
เอาไม้เขี่ยไม้เขี่ยโอ้ย
แดงออกเลยเหรอสีน่ะปลาไม่โดนแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะงูอ่ะ
ออกเลยเหรอสีปลาไม่โดนแล้ว
ตัวใหญ่เหมือนกันป่ะ นั่นนั่นนั่น ว่ามันปลาไหลเนาะ จับหัวใส่เลย
คิดดูกระจับออกแล้วเนี่ย
แล้วอยากสีครับ
อุ้ยบักไหลเลยครับพี่น้องครับ
ไม่ต้องใส่เยอะนะ
ก็ผิดหวังเลยงานนี่
ออกมาเอาไปแล้ว
ออกถามอะไรไม่ตอบเลย ล้มเสีย ล้มเสียงวัวแหกกันดิ
ก็เห็นโทรหาพ่ออยู่
มึง
ให้พ่อมาอาบน้ำมาดูวัวเลย
ยกมานี่เลยไม่ได้เนี่ย ยกนู่นเลย
ไอ้ตัวใหญ่เอาไม้ทองกันเลย
เอาไม้มาที่แดง
ตีไปแล้วตายแล้ว
เลยโอ้ไม้ไม่เอา กินนุ้ยมันย่างกินเลยนะ เรียกกินใหญ่นุ้ย
ยังไม่กลับกันเนี่ย
โอ้ยยังนี่ยังไม่หมดนะกระจับ
เอาจะทำยังไงท
ตายไม่ได้ทำล่าเลยเอ้า
หวังมาได้ไง
แดงตัวหาพี่ใหญ่
พี่น้องครับ
มาหมอมีป่ะพ่อ
นี่ครับ เอามาทาเกลือตัดไม้เสียบปากแบบนี้ครับพี่น้องครับ เสียบปากเพื่อกันว่าให้มันถือความร้อนแล้วว่าให้ตัวมันคดมันโค้งนะครับผม มันติดตรงซื้อสิครับ
ไปซื้อถุงไว้มา
นี่ครับทาเกลือเดี๋ยวตำน้ำจิ้มแซ่บๆเลยครับผมพี่น้องครับ รับรองสุดยอดแซ่บมหาศาลแน่นอนครับพี่น้อง นี่ผมจะโป๊กไว้ยังสิ เดี๋ยวความหอมของใบตองนะครับมันสิละอุนะครับผม มันสิอบกันอยู่นี่ครับหอมเลยครับอันนี้ นี่ครับ
อะไรยาวอะไรมึงยาวอะไรเนี่ยมาเนี่ย ผมไม่
กำลังงามเลยสุกแล้วเดี๋ยวจะไปตำน้ำจิ้มกินซีฟู้ดแซ่บๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผัดปลาไหลเพิ่ม เดี๋ยวหั่นปลาไหลไว้นะครับเดี๋ยวจะมาผัดปลาไหลนะครับ
นะลูกปลาเต็มเลยนี่
นี่ คัดออกมาแล้วเอาใส่ออก
ก็ช้อน
นี่คุณยายเพิ่นหั่นให้นะครับผม
มันยาก นี่เดี๋ยวก็ดับละดับที่มัน
นี่ปลาก็คัดไว้นะครับนี่ปลาดุกนะครับนี่ คัดแยกไว้ปลาดุก นี่ปลาคอนะครับรุ่นกำลังนุ่มๆนะครับผม คัดออกไว้นะครับแยกปลานะครับ นี่ปลาเข็งนะครับปลาเข็งหรือปลาหมอนะครับ
ปิดประตูรถขวาง
ขามันเล็กแล้ว
ปลาเข็งหรือปลาหมอ
ให้เก่ง
นี่พวกปลาคอนะครับผม
นี่ขนาดนี้
ถ้าว่าก็แยกไว้แล้วแหละครับพวกตัวใหญ่ๆนะครับผมแยกปันพีปันน้องไปเรียบร้อยนะครับผมพี่น้อง คอยติดตามเราเบิ่งรับชมเลยนะครับ แดงมันมีตัวสุกแล้วคัดออกเลย ตัวนั้นยังไม่สุกตัวนั้นยังไม่สุก ไอตัวนั้นน่ะ
กินเนี่ยต้องหกหัว
ตัวนั้นน่ะ
กะย่างให้แกไง
อันนี้เอาทางนี้เรียงข้างนี้ลง มันมีที่คีบอยู่นี่ไง นี่ตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็มูนี่ตัวนี้บอกเอฟเลยนี่ นี่ครับ นี่ครับเป็นอย่างผมคือเอาไม้เสียบปากสินะครับเวลายกก็ยกง่ายนะครับแล้วก็โตปลามันสิตรงๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ มันสิบ่ขดบ่งอครับมันถือความร้อนนะครับถ้าเขาบ่ไม้เสียบไปจังซี่นี่มัน งอแน่นอนนะครับ
โอ้ไม่ต้องห่วงไปยิงเรื่องอะไรโน้ต
ตัวนี้ได้แล้ว
ต้องไข่เจียวได้มีกะเพราอะไรของเด็กเราเขาผัดกะเพราปลา
สามตัวนั้นพระท่านใดนะครับผม นี่ครับ ปลาช่อนท่าเกลือนะครับผม เดี๋ยวตำซีฟู้ดแซ่บๆนะครับรับรองมหาศาลแน่นอนครับ มาพอคนบ้านเดียวกันพี่ไส้นะครับพี่ย่าสวัสดีครับพี่ย่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลิกการเลิกงานหน้าพอดีแหละมาตำซอยกัน เดี๋ยวสิมาผัดกะเพราปลาไหลพร้อมนี่ครับนี่น้อยนี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะพี่นะ
ซีฟู้ดแห้งก็ได้
สีแซ่บสีนัวซ้ำไหนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผม ลงมือเองเลยมหาศาลแน่นอน ตั้งกระทะเดือดๆแล้วนะครับใส่น้ำมันลงไปเลย ผัดกะเพราวันเท่านี้แหละครับง่ายๆครับพี่น้องครับ แนวกินหลายครับพี่น้องแนวกินหลาย ใส่ลงไปเลยพริกนี่ตำไว้แล้วเป็นพริกสดนะครับสูตรนี้ครับ ร่วมกันกับพริกแห้ง เดี๋ยวหอมก่อนเลย นี่เป็นน้ำล้างโคกเด้อนี่เด้อ สูตรเก่าผู้เฒ่าโบราณโบราณคือเก่าล่ะครับพี่น้องสูตรเก่าครับ น้ำล้างโคกมันจังแซ่บจังนัวเพิ่นว่า หัวพริกหอมก่อน จะน้อยก่อนมันเดี๋ยวปลาไหลมันสุกยาก เลย นี่ครับปลาไหลหั่นไปเรียบร้อย พักหมดนี่เลย เดี๋ยวมหาศาลแน่นอน ถึงเครื่องบ่มีข้าวครับ ผู้ลงคนมาเป็นอย่างคือบ่เอาเมือกเอามันออกแน่ปะนะ สูตรผมบ่เอาออกนะครับทั้งสี่เลย เดี๋ยวผมเทน้ำลงไปเลย มันเสียให้ปลาไหลมันสุกยุ่ยนะครับผม ล้วนใส่กันไปเลยครับกับน้ำล้างครก ปลาไหลหลายเผ็ดสมบูรณ์
เผ็ดเผ็ดออกหูวิ่งรถ
ออกหูแน่นอนเนาะ
แมน ออกหูวิ่งเลย
พริกแก้วนะที่นี่เขาจะเอิ้นพริกแก้วบ้านเฮาเอิ้นพริกสดหน่อยเนาะ
แมนครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวถามมันเดือดๆนะครับผมปลาไหลนี่คนดูเลยนะครับคนดูดิติดกระทะเลยเด้ครับเนื้อเละเลยนะครับเพราะท่านปรุงเด้กลับมาให้น้ำเดือดๆนี่ปรุงเลยครับผมพี่น้องครับซีฟู้ดนะครับผม ฝีมือของพี่ย่านะครับ เดี๋ยวจะไปจิ้มกับ ปุ่นละปลาช่อนเผาเกลือนะครับผม นี่ครับเดือดนะครับผมพี่น้องครับ ฟดลวงลวงลวงแล้วครับพี่น้อง อ่ะ ปรุงเดี๋ยวเลยนะครับพี่น้องครับอย่าซานะครับขันซาปุ๊บปลาไหลสุกยุ่ยนี่คนบ่ได้เด้บัดนี่แตก ใส่ลงไปเลยนับแรกพระเอกครับ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย หมอใหญ่นะครับหมอใหญ่ รสดี สูตรผมนี่คือใส่รสดีแล้วนี่ผมสุบ่ใส่น้ำปลานะครับ เอารสดีก็มีความแซ่บจัดจ้านนะครับผม มหาศาลเพื่อนครับ เดี๋ยวอ่อนๆไว้ ขันเฮาเฮ็ดปรุงมันอ่อนไว้นะครับเวลาเฮาแก่มันแก่ง่าย น้ำมันหอย แจ๋ว แต่ว่าน้ำส่งหลายจังหน่อยพอเดือดเร็วๆ ฝาเขียวใส่จังหน่อย ว่าสิเฮ็ดแห้งๆซ้ำกันแล้วก็แกงปลาไหลบัดนี้ ขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ใบกะเพราครับ ตามสูตรครับพี่น้องครับ หอมครับ ข้างนอกมีแกงพริกเกลือพร้อมด้วยครับข้างนอกอ่ะ มาเบิ่งครับว่าแกงพริกเกลือครับเป็นแบบไหนนะครับผมอีสานบ้านเฮาอาจสิบ่ มีผู้ใดเฮ็ดนะครับแกงพริกเกลือครับ ได้แล้ว ย่าลองชิมมึง ขาดยัง
โอ้ทีเด็ดแล้ว ชิม
เอาเลยเนาะ ผมปรุงทีเดียวเท่านี้ เพื่อความมั่นใจ โอเคแล้ว นัว สูตรผมครับนี่ครับแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับ ผัดปลาไหลครับผมพี่น้องครับ มาอยู่มากินกันแซ่บๆครับพี่น้องครับ นี่เขาเรียกว่าแกงพริกเกลือใส่อะไรลงไปบ้างครับผมแกงพริกเกลือเนี่ย พริกเกลือ
ใส่ปู ใส่ปลาพริกเกลือชูรส
อันนี้แต่ใส่ปูด้วยใช่ไหมปลานี่เป็นปลาช่อนนะฮะ
ใส่ ปลาช่อนนี่ปูนี่
โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับผมจะสู้ฟังครับผมแกงพริกเกลือนี่ครับ อยู่นี่เขาจะเอื้อนแกงพริกเกลือนะครับผม โอ้ยปลาช่อน แต่ว่าอยู่ทางอีสานเนี่ยอยู่อีสานไม่มีนะฮะแกงพริกเกลือ เป็นรสชาติคือปลาแดกบองนี่แหละครับพี่น้องครับปลาแดกบองบ้านเฮาครับผมบองปลาร้าบ้านเฮานี่แหละครับผมเอามาละลายน้ำฮ้อนแล้วก็ปรุงรสนะครับผมใส่น้ำปลาผงชูรสธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ใส่นี่แหละครับใส่เนื้อปลาใส่ปูมีหยังก็ใส่อันนั้นนะครับผมตามภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ นี่นะครับผมนี่ผักก็ที่เป็นพวกผักบุ้งแน่นะครับบักเขือแน่นะครับผมนี่ดอกแค่แน่นะครับผมมันสิกลมกล่อมไปน้ำกันเลยนะครับ
ดอกมันล้ม
นี่ครับกะเพราก็ใส่
มันจะไปยังไงล่ะ
นะครับ นี่ใส่ปลากระป๋องด้วย
ไอ้กิน
เพิ่มความเข้มข้นความนัว
เดี๋ยว
นะครับ
อยู่ในใจ
เพิ่มความเข้มข้น สองกระป๋องเลยบ่
ไปบ้านเร็วๆกิน
ไปลองเบิ่งได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่รู้จักแกงพริกเกลือ เฮ็ดง่ายๆนะครับผม เอาละครับเรียบร้อยครับผมแกงพริกเกลือนะครับผมนี่ครับ ตักใส่ถ้วยใส่จานไปกินกันตัวครับโอ้ตัวปูมีตัวงาม นี่เป็นปลาช่อนนะครับ ไปสามาแบบสดๆเลยครับพี่น้องครับเนื้อแน่นๆเลยครับพี่น้อง วันนี้ ปลาช่อนย่างก็สดทุกอย่างสดหมดปลาไหลสดหมดสดจากบ่อเลยครับเป็นบ่อธรรมชาติ แซ่บแน่นอนครับพี่น้องมหาศาลครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังครับ โอ้ยหอมลืมๆเลยหอมปลาร้า
ยกตัวไปเลย ยกตัวไปเลย
ปลาเผานะครับผมปลาช่อนทาเกลือนะครับ
กินอะไรก็กินเปล่าๆน้ำจิ้ม
นี่ผัดปลาไหล อันนี้เป็นแจ่วน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มบักกอกนะครับผมฝีมือของพี่ย่านะครับ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพี่ยาจัดการนะครับ นี่ครับผมแกงพริกเกลือนะครับผมพระเอกใหญ่ของเฮานะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับล่องแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับมาอยู่มากินด้วยกันแซ่บๆเลยครับพี่น้องครับ ยกตัวไปเลยครับปลาช่อนนี่โอ้มหาศาลครับอีหลี
แน่นอน
แน่นอนเลยแจ๋วเลยนั่นไปแล้ววานี่ สุดยอด
ตอนแรกจะกินปลาหมอไม่ไปปิ้งแล้วปลาหมอ แล้วที
พี่เกียงเคี่ยวไอ้ปลาเป็นก้างหายไอ้เนื้อหายไปเลย
ปลาไหลไม่มีเรื่องเคี่ยวจัดปลาอย่างนี้ไม่ต้องไปเคี่ยวมากแล้ว
ไงมันเด้งๆหน่อย
หวานอยู่แล้ว
นั่นน่ะ
เฮ้ยขากิน
ฮะ
หุงเขาก็พอ
มาไปเอาที่พ่อดู เดี๋ยวเอามามังให้ลุง
พ่อไปดิ
มาครับมาทุกท่านครับมาเด้อ พี่ป้านาอาปู่ย่าตายายมาครับพี่น้องครับมากินของด้วยกันครับ เด็กเล็กเด็กน้อยครับมาหลามา
เกะกะจริงไง
หาล้างท้องแล้ว
ลองที่เนี่ยผัดปลาไหลเป็นไงบ้าง
ก็ไม่แดง
เอาตรงๆเลยนะไม่ต้องเฟกนะ อันนี้ขอเอาตรงๆเลยแบบอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
อร่อย
เอาดีๆดังๆคนดูไม่ได้ยิน อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
โอ้ยมหาศาลครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังเห็นบ่ครับ ลองมึง
ใช่คนไอ้คนให้กินไม่บอกก็ต้องเอาขี้ออก
โบดี
อะไรนะ
พี่เกียงบอกแล้วไม่ค่อยเผ็ด
มหาศาลครับอีหลีครับ กระดูกปลาไหลนี่สามารถยำได้เลยครับ นี่แหละครับปลาไหลหน้าครับ เปื่อยดีเคยหลีเนี่ย
น้ำเยอะไป ไม่แซ่บ
เนื้อปลาหวานมากเลย
กินเยอะ
อีวันที่ทำที่บ่อนะโหอย่างข้นเลย
ที่ไหน
ฮะ
นู่นตรงที่เป็ดนั่นน่ะเป็ด
ใครทำ
สุด เป็ด ไปกินนี่ท้ายรถอ่ะ
อืม
พอดีเลย พอดีพี่พอดี พี่อาร์ต
สวัสดีพี่
มหาศาล
บอกกันว่าไปกับอาร์ตได้ดิ
ไม่มีที่นอนไปไม่ได้
ก็แบกไปก็ต้องแบกไปได้
แบกไง
ผมมาผัดปลาไหลครับ
อ๋อเต็นท์
รสชาติ
เต็นท์กับชุดนอนด้วยนะเพราะมันไม่มีให้ แล้วเราไปเองหมด
ไปเถอะเดี๋ยวก็มีที่นอน
เต็นท์
คืนแรกนอนกับผมมาละ
ที่ไหนข้างล่าง
แต่ผมไม่นอน
ไอเวียนพูดแบบเนี้ยเลย <laughs> แล้วไปนอนในห้วยน้ำดังที่ไปกันก่อนเนี้ยหนาวๆนะ
ไม่ใช่อันนี้ก็ไปที่นึงเลย
อุทยานมันไม่ใช่
แต่คืนที่สอง
ไปแล้วพุ่งปลาไปแล้ว
อุทยาน
ไปแล้วไปแล้วแกะใหม่แกะใหม่
อืม ไม่เป็นไรป่ะ
ได้ไปทั้งหมด
เพราะว่ามันแจ้งต้องแจ้งชื่อเข้าไป
หอมหอมใหม่
ตัวคุยอ่ะ
ไม่เอาเลยมาพดข้าวแล้วเนี่ย
ๆสุดยอด
ทั้งปลาไหลทั้ง
เงี้ยหรือไม่กลาง
เป็นบ้านให้สามหลัง
อ๋อเหลือกลางเต็นท์
ไม่มีกลาง เขาที่จำเพาะเพราะว่ามัน เขาพูดว่ามันแคบ แต่ผมก็ไม่เคยไปนะเนี่ยที่ทั้งหมดเราไม่เคยไป
อันนี้คือ
พริกเกลือครับ
จืด
พี่แกงจืดไปหน่อยบอกน้ำเยอะหน่อย
มันต่างกันยังไง บ่นไอ้โน้ตเหี้ยกินให้
ก็บอกแล้วว่ามันไม่จะไม่แซ่บ
อย่าไปกินกูนะเดี๋ยวกูกลับบ้านเอาปลาหมึกใส่ไป
ต้องเหมือนแบบ
แดงไม่บ่นกูถ่ายแดงแซ่บไม่แดงบอกแซ่บ
บ่อน้ำเยอะ
ลองเลยพระเอก
เกลือจะเอาอะไร
พุงปลาพุงปลา
ได้ทำดีๆเดี๋ยวป้าแกะให้เดี๋ยวป้าไปเอาซ่อมก่อน
กินพุงหัวไหม
ปูมานี่จังเลยวะ
แกะยังไงวะเนี่ย เลอยู่เจเฟียสอ่ะ
สุดยอด
อันนี้เขาแกะทำไมมันไม่ออกอ่ะพี่เก่งเผาปลามันไม่ออก
อันไหน
นานจัด
มันติดไงมันนานไงสุกนาน
มีไฟอ่อนด้วย
กูว่าคนไม่กินปลาด้วย
ปรุง
ย่างเป็นปลาช่อนตลาดนัดเลยอะ
ด้าป้าจะแกะเป็นไหม เดี๋ยวดิลูก
ลมควันไปเรื่อย
ต้องอีสูตรแกงที่นาวันนั้นโอ้โหน้ำข้นซุกเลย
หลังวิดสระนะครับผมหรือว่า สาปลาเขาก็มาหอดนะครับผม เดี๋ยวเอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันนะครับผมแซ่บๆสดๆนะครับผมพี่น้องครับ มาอยู่มากินกันครับแซ่บๆครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่อง YouTube นะครับผมช่องแซ่บมหาศาลนะครับพี่น้องครับ เข้าไปใน YouTube เด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปใน YouTube ครับผมพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยนะครับผมพิมพ์คำว่าแซ่บมหาศาลนะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้นะครับผมขอให้พี่น้องสุขขุสุขคนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขขุทุกคนนะครับความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมีได้อพี่น้องเด้อนะครับ พบเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
โซดาหมดอะ